สวัสดีครับ พบกับช่องเตชินท์ยี่หวา Family นะครับ ผมต๊ะนอนน้อยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ มีดที่ได้ ทำการสั่งจากแอป Lazada นะครับ ตัวนี้เป็นมีด gerber ครับ เป็นยี่ห้อ เป็นแบรนด์ของ gerber แบบนี้ครับ ตัวนี้น่าเท่าที่เช็คดูน่าจะเป็นงาน สำเนาครับ เพราะว่าราคาที่สั่งซื้อมาก็เพียงแค่ สามร้อย บาทนะครับ สามร้อย บาท ภายในกล่องนะครับที่ให้มาก็ ไม่มีอะไรครับ เปิดกล่องออกมา มีแค่ตัวมีดนะครับ ตัวมีดปลอกมีดแล้วก็ มีนะครับ คู่มือบอกการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่า ตัวปลอกมีดตัวซองพกมีดสามารถถอดออกได้นะครับ แยกออกเป็นชิ้นส่วนได้ทั้ง แบบสวมกับเอวหรือว่าแบบ นะครับ ใช้คล้องกับเอวแนวตั้งหรือว่าเป็นแนวนอนก็สามารถใช้ได้นะครับ ถอดแยกชิ้นส่วนออกมาได้นะครับ ก็ไม่มีบอกรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ ข้อมูลจำเพาะตัวมีดวัสดุมีดอะไรแบบนี้นะครับ ไม่มีบอก นะครับ ความยาว ความยาวก็ข้อมูลเฉพาะไม่มีบอกนะครับ ไม่มีบอก อ่า เดี๋ยวมาดูที่ตัวมีดกันนะครับ ที่สองก็จะมีกิฟล็อกนะครับ ล็อกตัวมีดให้ด้วยนะครับ แบบนี้ อ่า นี้ยังไม่ได้แกะถุงออกเลยนะครับ ลักษณะของตัวมีดและตัวใบเป็นแบบนี้นะครับ อ่า เป็นฟันฉลามไว้สำหรับ ตัดเชือกนะครับ หรือว่าเลื่อยนะครับ มีสกรีนนะครับ สกรีนตรงนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับ แล้วก็มี serial นะครับ number ผลิตบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น สแตนเลสนะครับ stainless steel นะครับ ส่วนตัวด้ามจับตรงนี้ก็จะเป็นยางนะครับ ด้านท้ายมีหมุดนะครับ ไว้ให้ตอกกระจกนะครับ หรือว่าใช้ตอกพวกเศษก้อนอิฐอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ตรงนี้เป็นหมุดแหลมๆนะครับ <coughs> ความยาวรวมนะครับที่ผมวัด ก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ วัดจากปลาย จนถึงด้านท้ายนะครับ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ ความยาวเฉพาะใบจะอยู่ที่ สิบสอง เซนติเมตรนะครับ ใบก็คมนะครับ มีความคม ก็น้ำหนักก็ถือว่า กำลังดี แต่น้ำหนักก็ยังไม่ได้ชั่งดูว่ากี่กรัมนะครับ ก็ เรียกได้ว่าแบบไม่หนักจนเกินไปหรือไม่เบาจนเกินไป คือพอดีใช้งานนะครับ คือ จะบอกว่าไงเป็นงานสำเนาที่ ใช้งานได้นะครับถือว่าเป็น เกรดที่ใช้งานได้นะครับ แต่เรามาดูที่ ซองพกมีดกันนะครับ ตัวนี้เป็นซองพกนะครับตรงนี้จะเป็นวัสดุ เอ บี เอส นะครับ เอ บี เอส มี ปั๊มตา gerber อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็น เหมือนผ้านะครับแข็งๆครับมีหมุดล็อกมีกิ๊บกิ๊บล็อกให้นะครับตัวนี้สามารถถอดแยกออกได้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการนะครับตัว ส่วนส่วนบนตรงนี้ก็สามารถแกะกิ๊บแยกออกจากกันได้นะครับ แยกออกได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวล็อกด้านบนก็สามารถแยกออก ได้นะครับแบบนี้นะครับใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายอเนกประสงค์ นะครับ ปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบนะครับตามความต้องการของเรา ส่วนตัว ชิ้นล่างนะครับส่วนชิ้นล่างก็สามารถ ถอดแยกออกจากกันได้เหมือนกันตรงนี้เราสามารถใช้คล้องกับสายเข็มขัดนะครับ เป็นแนวนอนพกเป็นแนวนอนแบบนี้ก็ได้นะครับพกสายเอวเป็นแนวนอนแบบนี้ก็ได้ นะครับเพราะเป็นร่องที่ไว้สำหรับสอดสายเป็นแนวนอนแบบนี้สามารถถอดแยกได้ครับ เขาจะมีกิ๊บล็อกอยู่ตรงนี้นะครับเป็น เป็นเขี้ยวสองอันแบบนี้ก็บีบนะครับบีบแล้วก็ เลื่อนออกนะครับ อ่าตัวล็อกมีสกรีนว่า gerber ด้วยนะครับ ถอดแยกออก ได้แบบนี้นะครับสามารถนะครับเลื่อนได้นะครับว่าเราต้องการ เอาไว้ช่องไหนนะครับอ่าเลื่อนได้นะครับ ไว้ตรงกลางก็ได้นะครับเลื่อนมาด้านท้ายก็ได้นะครับ ก็สะดวกดีนะครับใช้งานได้หลายรูปแบบดี โอเค นะครับ อ๋อประกอบผิดด้าน ซื้อ อ่าได้แล้วครับ ฝั่งทาง ด้านของนะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีห่วงนะครับ ไว้คล้องใส่เข็มขัดด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ เข็มขัดเล็กหรือว่าเข็มขัดใหญ่นะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ ปรับเปลี่ยนตามความต้องการได้นะครับ ถือว่า เป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างอเนกประสงค์เลยทีเดียวนะครับ ราคาอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับ ผมได้มาในราคา สามร้อย บาทนะครับ สั่งจาก Lazada นะครับ ก็ท่านใดที่ สนใจนะครับ อยากจะได้เหมือนผมนะครับ ได้ไว้ใช้งานเหมือนผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ ลองกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ที่แอป Lazada นะครับ ตัวนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบ การรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดมีความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะยังไงนะครับ เกี่ยวกับมีดเล่มนี้ หรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมยังไงก็ คอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาคำตอบมาให้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเตชินท์ยี่หวา Family ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการตามคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ